ปลากระเบนแม่น้ำโขงหรือปลากระเบนลาว คนท้องถิ่นเรียกว่าปลาฝาไม เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งอยู่ในวงปลากระเบนธง ปลากระเบนแม่น้ำโขงถูกจัดอยู่ในสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ของ ไอ ยู ซี เอ็น Red List ออกลูกเป็นตัวครั้งละ สิบถึงสิบห้า ตัว ตัวเต็มวัยพร้อมผสมพันธุ์มีน้ำหนัก ห้าถึงหก กิโลกรัมขึ้นไป ปลากระเบนแม่น้ำโขงมีหางเรียวยาว มีหนามแหลมอยู่บริเวณหาง ลักษณะหนามเป็นแท่งแบนยาวปลายแหลม ขอบหนามหยักเป็นฟันเลื่อย พิษทำให้มีมีอาการปวดอย่างรุนแรง ปลากระเบนแม่น้ำโขงเป็นปลากินเนื้อหากินตามพื้นท้องน้ำในระบบนิเวศที่เป็นแอ่งน้ำบนพื้นที่ลึกเว้าริมฝั่ง หรือใกล้ปากแม่น้ำ มีพื้นดินเป็นโคลนปนทรายน้ำไม่ไหลเชี่ยว ปลากระเบนกินไส้เดือนตัวอ่อนแมลง กุ้งฝอยสัตว์หน้าดินอื่นๆ ปลาขนาดเล็กและหอยเป็นอาหาร สถานการณ์และภัยคุกคามของปลากระเบนแม่น้ำโขง จากการศึกษาพบว่าเกิดจากสี่สาเหตุหลักๆ คือ หนึ่ง การสร้างเขื่อนกั้นในแม่น้ำโขงทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลง สอง การสร้างพนังป้องกันตลิ่งพังทำให้ระบบนิเวศริมฝั่งที่เป็นดินปนทรายหายไป สาม การใช้สารเคมีจากการเกษตรทำให้สัตว์น้ำแมลงผิวดินหายไป ส่งผลโดยตรงต่อแหล่งอาหารของปลากระเบน และ สี่ การหาปลาผิดวิธีทั้งการระเบิดและการใช้ไฟฟ้าช็อตปลา แนวคิดการทำเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาในแม่น้ำโขงเกิดจากปัญหาผลกระทบจากการสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ทางสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตและเครือข่ายชาวบ้านได้มีการทำงานร่วมกันในการฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพ พบว่าการกำหนดพื้นที่ปลอดภัยให้ปลาได้หลบภัยและขยายพันธุ์ทำให้ประชากรปลาเริ่มมีมากขึ้น การประกาศเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาแม่น้ำโขงบ้านดอนที่ ตำบลริมโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เกิดจากการค้นพบปลากระเบนแม่น้ำโขงจากงานวิจัยชาวบ้าน ทำให้ชุมชนเล็งเห็นความสำคัญของปลากระเบน จึงได้กำหนดพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์ปลาและพัฒนาเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ปลากระเบนในชุมชน ได้จัดกิจกรรมเปิดเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาแม่น้ำโขงขึ้น ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดพื้นที่ปากห้วยระยะทาง หนึ่งร้อย เมตรเป็นเขตห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิด และด้านข้างฝั่งละ หนึ่งร้อย เมตรเป็นเขตควบคุมเครื่องมือหาปลา และเตรียมสร้างแหล่งเรียนรู้ปลากระเบนโดยชุมชนในระยะต่อไป ติดตามคลิปเต็มการทำเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาแม่น้ำโขงได้ที่เพจสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิต